หากย้อนตำนานสุดคลาสสิกวงการพระคงต้องย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว มีการทดสอบพลังจิตด้วยกบสายไม้ไปและกลับมีเพียงสิบท่านคณาจารย์เท่านั้นที่สามารถทำได้ พระที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อทองวัดเขากบรุ่นสามปี สองพันห้าร้อยสิบ หลวงพ่อทองคือหนึ่งในสิบสุดยอดคณาจารย์ที่มีพลังจิตอาคมแก่กล้าในปัตตภีในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงดำริให้ทดสอบพลังจิตคณาจารย์ทั่วประเทศสยามณปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเพื่อเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนมีพระคณาจารย์โด่งดังทั่วประเทศไทยมากกว่าหนึ่งร้อยรูปใช้เวลาทดสอบสามวันสามคืนโดยให้ทดสอบกบสายไม้ทั้งไปและกลับแต่ทำได้เพียงสิบรูปเท่านั้นนอกจากนั้นสายไปได้อย่างเดียวกลับไม่ได้สิบท่านนั้นได้แก่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าหลวงพ่อกลั่นวัดพญาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อเงินบางคลานหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกหลวงพ่อทองวัดเขากบหลวงพ่อปานวัดบางเฮียหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวหลวงพ่อจรวัดดอนรวบหลวงพ่อทองเถระเก่าโบราณจากนครสวรรค์ซึ่งประสบการณ์การใช้พุทธคุณเหรียญของพ่อทองนั้นแม้ไปเรียนไม่ทันตัวแต่ก็ประสบพบเจอกับความคงกระพันชาตรีโดยมีเศรษฐีท่านหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ถูกยิงด้วยลูกซองระยะประชิดแต่หนังเหนียวยิงไม่เข้าเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นสามแจกในงานฉลองบันไดเขากบคณาจารย์สำคัญปลุกเสกได้แก่หลวงพ่อพรหมช่องแคหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วบางก็ว่าหลวงพ่อกวยโคสีตารามมาปลุกเสกด้วยแต่จุดนี้ขอไม่ยืนยันนะครับ